สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาสอนเรื่องของไอ้ตัว ทอดปลาส้มยังไงไม่ให้เละนะคะ เพราะว่าบางคนซื้อไปส้มไปแล้วอ่ะไปทอดแล้วมันเละอะค่ะ ทีนี้พี่ก็จะมาสอนเทคนิคของการทอดปลาส้มให้มันเป็นชิ้นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ มันมีอยู่2สูตรนะคะ บางคนอาจจะผสมแป้งชุบแป้งแล้วก็ทอดก็ได้นะคะ แต่ว่าพี่ทอดขายทอดส่วนมากพี่จะทำอยู่2แบบนะคะ ก็คือแบบแรกอ่ะพี่ จะมีแป้งนะคะ ผสมกับน้ำเปล่าเราเนี่ยค่ะ คนให้มันละลายน้ำนิดนึงนะคะไม่ต้องข้นมากแล้วก็ไม่ต้องเหลว มากจนเกินไปอะค่ะ คือเหมือนกับว่า เหมือนเราชุบไข่อะค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นชุบแป้งนะคะ นี่นะคะ แล้วคนให้มันเข้ากันนะคะ คนให้แป้งมันเข้ากับ ละลายกับน้ำ เดี๋ยวจะทอดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะบางคนซื้อปลาส้มไปแล้วทอด ไม่ได้เหมือนที่พี่ทอดอะค่ะ ก็เขาก็ถามมาอยู่ว่า เอ๊ะ พี่ทอดยังไงให้ปลาส้มมันเป็นชิ้นนะคะ ก็เทคนิคจริงๆทอดชุบแป้งอย่างเดียวก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ทอดเยอะนะคะ ก็เป็นชิ้นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้พี่ทอดขายนะคะ มันก็เลยต้องผสมแป้ง กับน้ำด้วยนะคะ เหมือนเราชุบไข่แล้วก็ไปชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างชิ้นหนึ่ง นี่นะคะ น้ำจะ อันนี้พี่ทอดขายนะคะ ก็เลย ต้องชุบอันนี้ด้วย เสร็จแล้วตัวปลาส้มเองเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ พี่ล้างแล้ว เนื้อปลาส้มนะคะ ช่วยซูมมาที่ปลาส้มนิดนึง ปลาส้มเนี่ยค่ะ มันจะมีข้าวติดเนาะ เราเอาออกนะคะ เอาข้าวออก เพราะว่าข้าวเนี่ย มันเวลามันโดน น้ำมันแล้วมันจะแตกนะคะ เราก็ชุบแบบนี้นะคะ ชุบ นี่นะคะ ชุบแบบนี้นะคะ ก็ชุบแป้งอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลงหม้อทอดเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เลย อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทอดแล้วจะเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ไม่ติด เราไม่ติดด้วยนะคะ อันนี้พี่เปลี่ยนจากกระทะเป็นหม้อนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระทะเหมือนความร้อนมันจะกระจายออกค่ะ พี่ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นหม้อดู มันทำให้เหมือนกับว่าความร้อนมันเท่ากันนะคะ มันก็เลยทำให้ทอดปลาแล้วออกมาสวยงามมากนี่นะคะ นี่นะคะ สวยจริงๆ โอเคค่ะ ลองไปทำดูนะคะ อันนี้ทอดขายวันนี้50กล่องค่ะ ใครสนใจสั่งทักมาได้เลยนะคะ ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ อันนี้นะคะ ทอดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เป็นชิ้นนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่เลยกรอบด้วยนะคะ รอบนี้อร่อยมาก เนื้อปลาอร่อยเวอร์นะคะ สั่งได้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจสั่งทอดสั่งได้เลยจ้า ขอบคุณนะคะ